เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านไปชมนกเงือก
เกิดมาสมบูรณ์
แห่งป่าทับลานนะครับ
เป็นชายสมชาย
ป่าทับลานตั้งอยู่ห่างจากอำเภอคอนบุรีประมาณ
แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด
15 กิโลเมตรถ้าจะได้ ก่อนที่เราจะไปชมนกเงือก เราจะพาท่านแวะไปชมสวนปลูกป่าสมุนไพรก่อน สำหรับสวนปลูกป่าสมุนไพรนะครับ ตั้งอยู่ก่อนถึงด่าน
จึงต้องค้นหา
ทับลาน
จึงต้องเดินทาง
ประมาณ 50 เมตร
ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น
น่าจะได้นะครับ
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่
ตัวนี้คือนกหงส์หยก
ต้องไป
นะครับ นกหงส์หยกป่า
ตามใจฝัน
โอ้ยกล้อง ซูมใกล้ไม่ได้
จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่
ไปถ่ายนกเป้ากันนะ อันนี้ตั้ง
ชีวิตยิ่งใหญ่
เกือบ 10 ตัวด้วยนะ
ต้องไป ตามใจ
เป้าน้อย
ฝัน
ซูมไม่ถึง แสงมาเวอร์
ซูมได้แค่นี้
เต็มไปหมดเลยนะครับนกอะไรเขาเป่า
เขาเป้า
เออซูมได้ถึงขนาดนี้เลย
ซูมมันเบลอร์ครับซูมถึงไง
ตั้งเกือบ10 ตัวเลยนะ
มันวิ่งหนีวะ
โอ้ยเข้าไปตรงนู้นอย่างเยอะเลยเนาะ
โอ้
แต่อย่าว่าแต่เนาะ เออ กล่องโอ้ย กล้องรถนั่นไม่ได้เว้ย
กล้องซูมไม่ได้
เกิดเป็นหนุ่ม
ไอ้กล้อง
เกิดเป็นชาย
ครับ
อันนี้รอยอะไร
เกิดมาพร้อมความสงสัย
ขี้ช้าง เห็ดงอกเลยนะครับเห็ด
เกิดมาสมบูรณ์
เป็นสมุนไพรไหมครับ
เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด
อ๋อเห็ดเรื่องเสียงเมา
จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน
องค์การเขา
อ๋อวันนี้
จึงต้อง
ที่ช่าง
เราอาจจะเห็น
เดิน
เร่ร่อนไงที่
ช้างนะครับ
ทาง
เขาจะมาเข้าอุทยาน
ยาวนาน
ให้อยู่อุทยาน
เพียงใดยังไม่เห็น
นี่รอยสดๆนะครับขี้ช้าง
ไปแล้ว
โลกอันกว้างใหญ่
รอยเท้า
ชีวิตยิ่งใหญ่
ใหม่ๆเลย
ต้องไป ตามใจ ฝัน
ทางขวางเลยวะเนี่ย
เนื้อช้างหักต้นไม้ครับ
โคน
ช้างตัวใหญ่ไหมครับ
เกิดเป็นหนุ่ม
ใหญ่เลยเวทีรุ่นนี้
เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย
นู่นอ่ะ
เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด
เครือแสลงพันธุ์
เอาไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวลุงนาเครือแสลงพันธุ์ ประโยชน์ แก้ท้องร่วง มีรสฝาดแก้ท้องร่วง
จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง
ไม่ได้ถ่าย
ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น
อันนี้คือทีมงานนะครับที่มาสำรวจวันนี้
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน
ครับ
จึงต้องเดินทาง
มาทางนี้มันจะเห็นไอ้ทางนี้ด้วย
อันนี้คือต้นมะค่าใหญ่นะครับ
ยัง
ซึ่งมีลักษณะ ต้นมะค่าโมงนะครับ ถึงว่าลำต้น
ชีวิตยิ่งใหญ่
ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เลยอยู่รอดมาถึงปัจจุบันนะครับ
ตามใจ
มีใครแต่งงานด้วย
ฝัน
แต่คนดีกว่า
ลุงนานี่กอยเปล่าลุงนา
นะ
อันนี้กอยใช่ไหม
หนามยาง
อันนี้คือฝักมะค่านะครับซึ่งมีขนาดใหญ่นะครับ มะค่าโมง อันนี้คือจุดชมวิวนะครับ
เกิดเป็นชาย
คือน้ำแชะ
มาพร้อมความสงสัย
เรียกเขาเลย
เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิต
นี่คือหางเขื่อนลำแชะนะครับ
สิ่งใด
อันไหน
จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน
ทำไมต้องฟันไปเปลี่ยนเอาเรื่องใจ
ขาตึกนั่นแหละ เมื่อกี้กายเลยพาหมอไปนอนสะพานสอง
เดินทาง ยาวนาน
ที่กา
อันนี้คือทางขึ้นจุดชมวิวนะครับ
โลกอันกว้างใหญ่ วิตยิ่งใหญ่ ต้องไป
นี่คือเห็ด
ตามใจ
ป่านะครับไม่รู้เห็ดอะไร
ฝัน
ไปอีกไกลไหมน่ะ
ไหนอ่ะ
ถ้าไปไกลจะกลับ
ไปลงไปนี่เลยคลองขึ้นตามคลองกิน
อะไรนะ เดี๋ยวต้องเซ็ตกันนี้ก่อนยังลุง
ลงไปนี่ไปไกลหรอกไปไกล ถ้าเดินอย่างผมเดินก็ประมาณไม่เกิน เขาไม่ถึง10 กิโล ผมเคยเดิน
8 กิโล
ประมาณ8 โล
หัวหน้าตระกูลบอก8กิโลจากถนนแดง
คน โคราชมากกว่าประมาณ8 กิโลเหมือนกัน
8กิโลอย่างเราเดินเนี่ย2 ชั่วโมงนะ ไปกลับก็4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอะวะ
ก็ ไม่ถึงไม่รู้หรอว่าไม่ถึง
อันนี้คือเห็ดนะครับ เห็ดอะไรวะปุ๊
นะ
ไม่รู้เลย
โอ้ยเดี๋ยวทำใหม่ได้มุดมาแล้วค่อยทำ
ไก่เอาไปฝังเมียไว้ไก่ กินได้ตุ่มได้หมอใหญ่
ทำลูกทำให้ไป ให้ลูก
โอ้โหเฮ้ย
ยันมานู่นเนาะ
เหมือนไข่เจียวเลยอะ
เห็ดตั้งชื่อเลยเห็ดไข่เจียว
เฮ็ดอะไรตรงไหน
เหมือนไข่เจียวเนาะ
เราตัดต่อได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวเวลาตัดต่อเดี๋ยวพี่จะขอดูหน่อย ตัดต่อให้
เห็ดลิ้นจือ
เห็ดอะไรนะ
ลิ้นจือ
ใช่หรือ
เอ้าทางตาลงแบกรู้ว่า
เนี่ย
ไม่เชื่อ
ลิ้นจือนี่
อันนี้
มีผิดหรือเปล่า
เนี่ย รู้แหวกรู้ทางตาก็นานใช่ไหมไม่ใช่ไปใช้ มันยังอ่อนอยู่
ลิ้นจือใหญ่
เนี่ย โอ้เนี่ยปกติเนี่ยที่ไหนอื่นไม่เจอนะเนี่ย
เดี๋ยวให้มัน
นี่คือขุยตุ่นนะครับ
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย
ขุยตุ่นป่า
เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด
ขุยตุ่นเนี่ย
ขุยอะไร ขุยตุ่นตัวตุ่น ก็คือป่าไผ่แห่งนี้ก็เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านได้มาหาหน่อไม้
จึงต้องค้นหา
ในการ
จึงต้องเดินทาง
ประกอบอาชีพ หาหน่อไม้ได้
ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่
ป่าไผ่เยอะ เขาเอาหน่อไม้นะ
ต้องไป ตามใจฝัน
หน่อกำลังขึ้น
อันนี้กินได้ไหมครับต้องต้มหรือเปล่า
เอาไปต้ม
จึงต้องเดินทาง
ไปทำประกอบอาหารปกติ
ยาวนาน
หน่อไม้ก็จะเริ่ม
เพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่
นำไปประกอบอาหาร เป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน
ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ
ชาวบ้านก็ได้ นำไปประกอบอาหารทีนี้ใบไผ่
ฝัน
ใบไม้ที่ร่วงลงมาก็กลายเป็นปุ๋ย ให้กับ พืชต่อไป ก็จะมีพืชที่ขึ้นมาแซมบ้าง
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย
ไปพัก ผ่อน
เกิดมาสมบูรณ์
ใจ
ไม่มีน้ำเลย
เป็นชายสมตา แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด
อ้าว มาไม่ ถ่ายไป ลงไป
จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น ผู้คนสร้างใหม่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น ผู้คนสร้างใหม่
ใช่ไหม
ชีวิตยิ่งใหญ่
อันนี้ลำธารนี้ไหลตลอดปี และเป็นลำธารที่ไหลตลอดปีไหลมาจากบ้านโป่งสงวนตำบลลำเพียก
ต้องไป ตามใจ
นะก็จะเข้าไปร่วมกับเขื่อนลำแชะ นะครับ มีน้ำไหลตลอดปี ไข่ลิง
แต่ก่อนเป็นไรครับตรงนี้
สรรพคุณแก้ไข้
เป็น
เป็นยาสมุนไพรใช้แก้ไข้
ทหารพราน
เนี่ยนะครับ ทหารพรานมาคุมทางเสร็จเลยไง
ตอนทำทางทีแรกก็มาคุมตรง
เป็นทางเอาไม้ออกจากดง
อันนี้ก็สวยนะ อันซ้ายมือนี่ยาว ไก่
เป็นทางเอาไม้ออกจากดง
มันต้องอย่างนั้น
ถ่ายหน่วยไปด้วย เดือนก่อนจะมีดอกเดือนนี้เป็นหน่วย
ถ้าทุกมันจะดำ
ทุกดำคือก็สุกป่วยอย่างเงี้ยแหละ
คือก็องุ่นน่ะ
ก็คือองุ่นนะฮะ
อันนี้องุ่นป่าเนาะ
องุ่น
องุ่นป่า
องุ่นป่า
บันไดบอกดึง แต่กายก็สู่รถจักรยานนั่นหรอ
เอาลงมาเห็นลำธารด้วย
คือกระไดลิง
โอ้ใช่รถจักรยาน
ตัวรถมันเนาะ
อันนี้คือองุ่นป่านะครับหรือส้มป่วย นะ
ถ่ายลงไปเห็นเถาด้วยเถามันเป็นสีแดง เถาโคนจะเป็นสีแดง
นะครับ
เห็นไหม เถาโคนจะเป็นสีแดง แบนๆ
ไก่ซุกเลย ไก่ซุกเลยนี่ มีไซส์นี่
ถ้าซุกเลยก็จะ นกมากินเต็มหมดเนาะ
ต้นไม้ยืนต้น สูงหยัดยืนใหญ่โตงดงามเนิ่นและนาน ที่สร้าง
นี่ต้นไทร
เป็นร่มเงา ให้ดอกงามยามที่คน นั้นต้องการ
อันนี้คืออะไรจุดชมวิวจุดแรกนะ
เป็นป่าดงดิบ
สามารถเดินไป เชือกได้
นี่ตำ
รอยเส้นใหญ่ เป็นทานทองให้ผู้ทุกทน
แจ็ค กันรถ
ยอดแดงๆนั่นเป็น กระท้อนป่า
ไหน
แดงๆกระท้อนป่า
ไหน
ต้นกระท้อน
สีขาวแดง
โน่นต้นโน้นไม่ใช่ต้นนี้
นี่คืออะไรกระท้อนป่านะครับ
กระท้อนป่า กระท้อนป่า
เนี่ยหน่วยไซส์เนาะ
พฤศจิกา สายต้นนี้ทุกเดือนพฤศจิกา
เงือก
ต้นกระทิงเนี่ย
ต้นกระทิง
ภาษาพื้นบ้านเราต้นทะยิง
หน่อยเป็นไง
เนี่ย
กินได้ไหม
ได้
ลองหน่อยดิ
มันยังไม่สุก ในหน่วยที่สุก เป็นอาหารของสัตว์ป่าหมด
อันนี้คือจุดชมวิวชมวิวจุดที่2นะครับ
สอง
ต้นไม้อุดมสมบูรณ์
ป่าไผ่ที่เขียว
เขาลงไปพักได้
ทำไปฟากนี่ไปไหนครับ
เป็นป่าตลอด ฮะจากนี้ไปเป็นป่าตลอด
ฟังนี่นะครับ ออกเสียงสาง
ว่าจะเป็นต้นไม้ยืนต้น
ตอนเราจะพบนกเงือก และก็ลิง นะครับที่มากินลูกไทร นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นละเห็นละเห็นละ
นี่ครับ
เมื่อกี้เห็นละตัวหนึ่ง
ลิงนี่
เป็นนกตัวหนึ่งเมื่อกี้โผล่ขึ้นมา ใกล้ๆกับต้นขาวๆสูงๆเล็กๆอ่ะ อยู่ขวามือ จะมีอยู่ตัวหนึ่ง
จะเป็นสายทานล้นหลาก
นกอะไรฮะ
คอยจับตาดูไอ้ต้นนั้นนะ
เนิ่นละนาน ที่ปลาน้อย รอยเส้นใย
นี่ป่ะ
อยู่ขวามือ
เป็นทานทองให้ผู้ทุก
โอ้โห
4 โมงตอนนั้น4 โมง
ก็นั่นมันกินหน่อย
กระบุดก็ตรงไปนู่นแล้วจะถึงตรงนี้วะนอนก็มาถึงตรงนี้แล้วกระบุด
กับนี่
โอ้ย ตามกันหลายตากระลองเที่ยว
เห็นอะไรเห็นอะไร
เนี่ยเป็นทองเกี้ยว
อะไรวะ
ที่นี่
ดูเลย
กระแสขยายมาไกล
มันจริงๆเยอะหน่อยเดี๋ยวดูกระลู
เนี่ยนี่
ชะนีคืออะไร ชะนี
อันนี้คือชะนีไหม
ยังมองตาไม่เห็นเลยลุงเอ๋ย
มันก็ปลายไม้นี่นะนั่นน่ะอยู่กิ่งงอๆนั่นน่ะนั่นน่ะเขาสูงคงอยู่นั่นน่ะ
ยัก
ปลายไม้
ต้นนี้ใช่ไหมนี่
ต้นไหวเอ้ยต้นลำดวนนี่นะนั่นน่ะ
เชือดไปเลย
อันน่ะเชือดขึ้นไปเดี๋ยว
ไอ้ต้นหางต้นตายนี่ใช่ไหมครับ
คนละต้นของบนนู้น
อันบนนู่นนี่
วน
นู่น
นกเงือกนกเงือก
โอ้นกเงือกนี่หว่า
นกเงือกนี่หว่าหนูบินไปแล้ว
นั่นน่ะบินแล้วเห็นแล้วเห็นไหมเห็นไหมรับแล้วรับแล้วเดี๋ยว
นกเงือก
ยอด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 
ขึ้นบนแล้ว
ยอดมาแล้วมาแล้วขวามือนะขวามือนะเห็นไหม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 เออนั่นแหละจับไปจับไปจับไป เออนั่นแหละถลาลมถลาลม ถลา
โอ้โชคดีครับโชคดี
เออถลา
มาแล้วมาแล้ว
นี่คือนกเงือกนะครับ
เห็นไหมถ่ายเนี่ย
อันนี้คืออะไรผาคอนเคียวนี่
ผาคอนเคียวเนี่ยเห็นได้เลยมาถ่ายเนี่ย
สมัยคอมมิวนิสต์เคยเขียนโบ๊ทเลยนะ
นั่นแหละ ถ่ายตั้งแต่ต้นเลยนะถ่ายตั้งแต่ตีนผา
เป็นรูปอะไรนะ
อันนี้สมัยคอมมิวนิสต์ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ
เป็นคอมมิวนิสต์ใช้เป็นจุดสังเกตการณ์ของ
ที่ลบภัยมันเลยแหละ
ผู้บ่สูงนะแต่ว่าห้วยมันลึก ผู้บ่ลึกนะแต่ว่าเมืองมันไกล ผู้บ่เล็ก
นี่คือทางขึ้นนะครับ
มันใหญ่
แต่ก่อนเขายังไม่ถางไง
พาใจเรา
คุมวัด
ไปเดี๋ยวจะพาปีน มาแล้ว
โอ้ยหินแดงธรรมชาติครับ
ไหนครับ อันนี้มีคำโด่งอยู่ลง
เลย
หมากระทืบโลง
มากระทืบโลง
สรรพคุณบำรุงกำหนัด
เอาหล่อมาดิ
บำรุงกำลัง
สร้างความกำหนัดกามตายด้าน
เนี่ยมากระทืบโลงเลยนะ
คนท่านนี่สูลุงมาได้ดอกนะ
เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสม
ไปขึ้นได้ไหม
ได้ ขึ้นไป
ขึ้นเลยครับ
ไปนี่นะ ร้อนนี่ขึ้นแล้วเนี่ย
จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป
นี่คือทางขึ้น ผาคอมมิวนิสต์นะครับผาคอนเคียว เป็นหน้าผาสูงมากนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับคอมมิวนิสต์ ได้
เป็นแหล่งจุดสังเกตการณ์
ต้นไม้นานาชนิดครับที่เราอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย
มีคนก่อไฟด้วย
เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด
อันนี้กระแตไต่ไม้เนี่ยต้นนี้ อันนี้กระแตไต่ไม้
จึงต้องค้นหา
สรรพคุณใช้รักษาโรคเบาหวาน
จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่
นั่นอะไร
ชีวิตยิ่งใหญ่
ตีนตุ๊กแก นั่นไหน
ต้องไป
อันไหน
ตามใจฝัน
ก็ ที่เขาเอาไปประดับกันไง ประดับเกาะขึงถังฝาบ้านอะไร แต่เนี่ยสรรพคุณดี
จึงต้องเดินทาง
กระแตไต่ไม้
ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น
อันนี้คือจุดชมวิวนะครับ
โลกอันกว้างใหญ่
อยู่บนยอดอะไร
ผาค้อนเคียว
ชีวิตยิ่งใหญ่
ผาค้อนเคียวนะครับอันนี้คือ จุดยุทธศาสตร์นะครับที่
ต้องไป
ส
สามารถ
ต
ปท
มองเห็น
ามใจ
ใช้
ผู้ก่อการร้ายนะครับ
ใช้ประโยชน์
ฝัน
ใช้ประโยชน์ในการแอบซุ่มโจมตีข้าศึกนะครับ
โจมตีฝ่ายทหาร
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสมบูรณ์
กระแตไต่ไม้
รักษาเบาหวาน
เกิดมาสมบูรณ์
รักษาเบาหวาน
เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด
จะพบเยอะที่ผาค้อนเคียว
เตาเกียด
หัวต้นเตาเกียรติสรรพคุณใช้รักษาโรคตับ โรคปอดอักเสบพวกตับพวกปอด รักษาตับรักษาปอด
มีหัวไหม
มีใช้สรรพคุณใช้หัวทำยา ใช้หัวทำยา
จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน
อยู่ต้นไหนวะ
จึงต้องเดินทาง
นั่นบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
ยาวนาน เพียงใดยังไม่เห็น
บินลงเฮ้ยบินมาแล้ว
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่
ไม่ทัน
ทันดอก
ทันโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้องไป ตามใจ ฝัน
สวยสวยสวย
กินก่อน
ก็มีหลายตัวกัน
33 33อ่านจากเป็นของฝาก
แต่บอกว่า
พูดจะโดนกล้องเด้อ
กล้วยมันหาย ว่าโมโห มาถึงฟัดหน่อยฟัดใหญ่เลย ตอนหลังมาก็ทำธรรมดา
มีคนมาแอบยิงแล้วนกเงือก
เอาอย่างวันกล้วยหายเนี่ย
ไม่กล้ายิงเนาะ
โอ้ย ยิงได้ไงเรา
เนี่ยขนาดผมยังไปกล้ายิงเลยเนาะ
แล้วคราวนี้ทำไมมันถึงกลัวคน
โอ้ธรรมชาติมันของ
ชาตญาณ
มันอยู่เคยอยู่ในป่าถ้ามันอยู่แถววัด
อะไรครับ
กวาง
เยอะนะ
มันได้ก่อน
ตัวนี้ชัดดีเนาะ
แค่ตะเดินนะเนาะ
แต่กล้วยเอาไว้ก็ บนกินเขามันจะมากินน่ะจะเอาเรื่องแล้วก็มัน
บ้านพักครับป่ะ
บ้านพักกันดิ
ข้างหลังอ่ะนะ
ก็อยู่ในกลางกันนี่
ได้มาพักสักทียัง
ผมไม่พักไม่ได้ไม่คือไม่ไปถึงแต่ว่าไม่นอนพัก
เขาไม่เคยมาทุกวันเป็นไร เขาเป็นนักบุญไปถูก
เพื่อสังคม
สังคมถาม แม่สอนอย่างหน่อยมัดวันมัดคืนเลย แต่กินแต่เขาก็สบาย เพียงไม่ต้องห่อมา
เราวิทยากรพื้นบ้าน
วิทยากรพื้นบ้าน
อันนี้คือนกเงือกนะครับ
ที่ว่า วิทยากรพื้นบ้านนี่มันภาคปฏิบัติดูมันไม่ใช่ทฤษฎี
โอ้ยแต่เราเข้าป่าจริงๆเนี่ย ทฤษฎีเนี่ย
ไกลจริงเลย
ไม่ยอมมาเลย
ซูมไกลพูดเนาะ
ก็แต่แดดที่ดีเนาะ
แต่นี่มันหวาน
เบลอมา หนูจะอยู่นะฮะ
ต้องหานั่นเดหอยสามสวนด้วย
หวาน
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทางยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน